บิดนี่เท่าไหร่เนาะ เบิดนี่เท่าไหร่นี่
บ่ได้ทราบนะ
อืม
สามแสน
สามแสน
สามแสน เด้ผลอยู่ในมันก็ย่าง สองแสนปลายนะ
อันนี้เป็นพนักงานปอกวะเนี่ย ได้ได้วันละเท่าไหร่ปอก <laughs> วันละสามแสน <laughs> ปล่อยก็บ่ไปหาแล้วทำไมเขาก็ถาปอกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสิจืดกินนะ
บริษัทหน่อไม้ไลจำกัด เจโนเจติ เขาดงทุกมื้อ
ลงมือมากเลยเนาะ งามคือเก่าเนาะ
เขาดงกะล่างหนึงนะ ออกจากดงกะล่างหนึง <laughs> เกลือเกลือขี้ต้ม <coughs>
ยายพี่หรอกแค่เขาชอบ